สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีตอนค่ำพี่น้อง สบายดีเด้อ กำลังจะไปต้มไข่กินลดหุ่นลดหุ่นช่วงนี้ลดหุ่นพี่น้องสามหน่วย เดี๋ยวเราสิไปต้ม ต้มกินกับข้าวเหนียว จ้ำแจ่วเป็นอย่าง หลังจากฝนตกตอนเช้าแล้วก็แดดพี่น้องเอ้ยค่ำมาแล้วก็แดดแดด แดดกระดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายให้ สามหน่วย โอ้ยไฟเขากับผมมีแล้ว ดังไฟกันเลยพี่น้องเด้อ เป็นแค่ไม้อ้อยไฟ หิวข้าวหิวข้าว ที่ใส่ฟืนเนาะ แล้วก็จะลุกระบาดเลย โอ้ ตั้งไฟสิต้มไข่ ใส่ไม้เอาไปเนาะมันสุกไว มาติดตามตอนกินกันเลยจะความบ่ไหว ใครเคยกินแหน่ผักประเภทนี้ หลังจากข้อยโคอันน่ะดังไฟแล้วข้างหม้อแล้วข้อยก็เก็บผักพี่น้องอันนี้ผักอีหุ่มบ้านอันนี้ยอดกฐินอันนี้ยอด มันสำปะหลังหรือว่ามันต้นคนลาวเอิ้น เดี๋ยวเราสิทำการไปล้างทำความสะอาดแล้วเราก็สิไปลวกกินกับแจ่วหมักพริก ไปติดตามนำกันเด้อ เบิ่งสภาพข้าวต้มไข่ <laughs> ต้มไข่สามหน่วยพี่น้องกำลังฟด ไข่สุกแล้วค่อยจั่งสิมาลวกผักกำลังกำลังสิสุก กำลังก็สุกละ หิวข้าวแล้ว ผักข้อยก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ข้อยได้อันน่ะผักใบบัวบกพร้อมเจ้า พอดีข้อยไปเบิ่งตู้เย็นแม่ข้อยเห็นใบบัวบกข้อยก็เลยล้างทำความสะอาด ตัวนี้เราสิกินดิบพี่น้อง ใบกระถินกับใบบัวบกนี่สิกินดิบ นั่นน่ะใบสับปะหลังกับ ใบสับปะหลังกับอันน่ะผักอีหุ่มบ้านน่ะสิลวกจักหน่อยเราสิไปทำการลวก ไผแน่มักกินผักคือข้อย ผักสดๆปลอดสารพิษเด้อ อันนี้แม่ก็ซื้อมาแต่ตลาดแต่ว่าพวกผักกระถินแล้วก็ผักอีหุ่มบ้านแล้วก็ยอดมันสำปะหลังน่ะปลูกในเรือนนี่แหละซุมเจ้า โอ้ข้อยลืมข้อยลืม ยังมียอดอันนี้ยอดมะระนี่ ยอดมะระข้อยก็สิลวกกินกับแจ่วจักหน่อย เดี๋ยวข้อยสิไปล้างก่อน ยอดมะระแม่เจ้ามายังเอามาใส่แม่ยอดนี่แม่ นอนนี่ มาหยัง แม่กระโดนในใส่ อ้าวแม่สะบอก เขาสิอันลวกได้ใบยอดอันนี้ฮะ ยอดหมักสไลด์นี่ สิลวกครับเจ้า เออแม่ขอมีแมงจุจีเดี๋ยวขอไปเบิ่งแมงจุจีว่ามันอยู่ในไส โอ้ ซื้อมาจากตลาดบ่ เออบันทงบันนาคุณเจ้า แมงจุจีใครเคยกินนี่ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวขอยสิถ่ายให้เบิ่ง ตัวงามๆแม่ขอยซื้อมาแต่บ้านทงบ้านนา แมงจุจี อืมตัวเขียวๆพี่น้องใครเคยกินแมงจุจี อืมเดี๋ยวข้อยจะทำความสะอาดแล้วข้อยสิขั่วพี่น้อง มาติดตามกันเด้อขั่วแมงจุจีต้มไข่ลวกผักแล้วก็เฮ็ดแจ่ว หลังจากไข่ข้อยสุกแล้วข้อยก็สิลวกกับเจ้า ลวกอันน่ะ ใบสำปะหลังกับผักอีหุ่มบ้านก่อน ใบอันน่ะมะระเอามาลวกตามหลัง แม่เขาว่าย้านมันขิว มันบ่ขิวดอก ข้อยใส่เกลือเลยเด้อซุมเจ้าเด้อในหม้อนี่ น้ำต้มไข่นี่แหละ น้ำสะอาดนี่แหละ เอาสิลวกจนมันสุกพุ่นน่ะซุมเจ้า สิลวกเหงามันก่อนเดี๋ยวอัดเมียน ลวกจนมันสุกพุ่นล่ะซุมเจ้ากำลังสิสุกละ อันนี้เราลวกยอดมันสำปะหลังกับผักอีหุ่มก่อน ส่วนอันนั้น ใบมะระจักหน่อยเราสิลวก นี่แมงจุจีเฮาเฮาใส่น้ำเกลือให้ขี้ฝุ่นมันออกก่อน ให้ขี้ฝุ่นตัวมันเกาะแถวตีนแถวปีกมันออกหมดก่อนเจ้า อ้าว ใส่น้ำเกลือนี่ประมาณสิบหรือสิบห้านาที แล้วเราจั่งสิมาทำการล้างทำความสะอาดให้ละเอียดแล้วเราจั่งสิมาคั่ว ผักมะระนี่เราลวกตำหลังมันขม เออลวกตำหลังเจ้าลวกพอมันมันหมาดมันสุกๆอะนะ ลวกสุกหลายก็สิบ่แซ่บ ไฟก็คือค่อยลงนะเนาะ อืม ผักมันต้นข่อยกับอันนะ ผักอีหุ่มบ้านอีหุ่มบ้านนี่หวานๆ หลังจากเราอันนั้นลวกผักแล้วเราก็สิมาคั่วหมักเผ็ดพี่น้อง คั่วหมักเผ็ดใส่หัวผักบัวสาม สี่หัว แล้วก็บักเผ็ดประมาณซาวหน่วย เรา เราสิตำตำแจ่วพี่น้องเอ้ย แจ่วหมักเล่น หมักเล่นนี่เราก็สิ เราสิคั่วเอาเด้อพี่น้องเด้อ คั่วเอาจั่งไว ปิ้งบ่ไหวอยากเข้าแหละ มาเฮ็ดตอนอยากเนาะมันก็สิโดนแหน่ อันนี้เราสิคั่วเอาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไฟแรงแหน่จักหน่อยก็อย่ามันหมักเล่นนี่มันไหม้เราก็ลอกออกเปลือกมันเอาแต่เนื้อมัน เราก็สิคั่วคั่วไปจนมันสุกไปเลยเดะ หมักเล่นมันกระดอกมันสุกไวหมักเล่นนะ ต้มเอาก็ได้ แต่ว่าจี้สิหอมเด้อพี่น้องเด้อแต่คั่วไปนี่ก็ไวเว้ย เพราะมันไวต่อการอยากของเราเดะเราอยากแล้วเราก็สิเฮ็ดไวๆคั่วไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย สิอบเมี้ยนก่อน ไปติดตามตอนตำกันเลยซุมเจ้ามันร้อน สิคั่วให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆก็พอเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันก็เริ่มละมักเล่นเราก็เริ่มเปลือกมันก็เริ่มไหม้แล้ว มาติดตามตอนตำกันเลย อันเด้พี่น้องแมงจุจีข่อยก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ข่อยป้าให้มันสะเด็ดน้ำจนเราข่อยสิไปเอือบเอือบแล้วก็สิไปคั่วข่อยป้าให้มักเล่นข่อยสุกก่อน ข่อยตำแจ่วไปยังเรียบร้อยข่อยสิมาคั่ว ไปหม้อข่อยร้อนแล้วพี่น้องไปคั่ว หม้อกำลังร้อน คั่วแมงจุจีแมงจีกล้วยพี่น้อง บ่ได้อยากมาเด้อมาเด้อข่อยกำลังสิคั่ว ก็บ่ได้ใส่หยังหลายนะพี่น้องเอ้ยใส่แต่เกลือแล้วก็ชูรสแล้วก็พออย่ามันเค็มใส่หลายก็เค็มเลยจะใส่หน่อยหนึ่งเอาเกลือนะ ชูรสนะใส่ หลายหน่อยหนึ่ง เราก็สิค่อยคั่วไปจนมันสุกพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หลังจากใส่เกลือแป้งนัวแล้วเราก็สิมาคั่วซอยคั่วพี่น้องคั่วไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้ใจเย็นๆเลยใจร้อนแล้วกินบ่แซ่บไฟไหม้หม้อ เห็นผู้ใดอะนะบ่มักแห้งๆก็เอาน้ำมันใส่เลยสิจ้ะเด้อเอาน้ำสะอาดมาถอกใส่พอมันสิได้สุกไว มันน้ำแห้งเฮาก็ปรุงโลดหั้นนะ จักหน่อยข้อยสิไปเอาน้ำสะอาดมาใส่เล็กๆน้อยๆแล้วก็สิคั่วไปจนมันแห้งหน่อยหนึ่งแล้วก็สิปรุง ป่นกินซะคั่วกินนี่แหละค่อยสิมาป่น การแกะปีกมัน น้อยอย่างไปเอาน้ำสะอาดมาเอื้อยได้หน่อยหนึ่ง ยังบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยขวด ขวดไม่นะ จุจีแล้วพุ่นน่ะจะสิได้กิน พอก็สิใส่น้ำสะอาดหน่อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวน้ำแห้งแล้วก็พอน้ำแห้งแล้วก็แบบสุกโลดหั้นนะ ลักษณะก็คือต้มต้มให้มันสุกน้ำแห้งแล้วก็ปรุง อ่า อาหารแลงกินตอนห้าโมงครึ่งพี่น้อง มีขัวแมง จุจีอยู่ในขี้ควาย ข้าวเจ้าไข่ต้ม แจ่วมักเล่น สารพัดผัก ผักอันนั้น ยอดกฐิน ผักสะไล ยอดมันสำปะหลังใบบัวบกหรือว่าผักหนอกหรือว่ายอดมันต้นเนาะซุมเจ้าเนาะ สบายดีสบายดีพี่น้อง แฮมแฮมแฮม
อ่าโต
สบายดีเด
สบายดี้เด้อ
อ โอ้ย
มากินข้าวแลงนำกัน
เห็นอยู่บ่ละเบิ่ง
กินตั้งแต่สามโมงสี่โมง
แป้ง แป้งเอออันนี้นะข้าวแลง มาพี่น้องมา กินแล้วเหรอก็แล้ว ไข่ต้มสามหน่วยให้น้องกินละสองหน่วยเออน้องกินหน่วยหนึ่งไหมพอกินไปแล้วหน่วยหนึ่งว้ายพักกันนั่งตากแดดพี่บ้า อืม
ไปทำบุญบ้านทงบ้านนา
เอามีตลาดจะบ่แม่
อ๋อมันคนที่ตูบพอเด้อ
เออได้ตูบเนาะ ขี่รถไปไป
รถก็ออกจ้อยแล้วหับใส่แล้วบัด
เออ แจ่วมังเล่นไหมเนาะ ผมไปใส่ปลาแดกนะไปใส่น้ำปลา กินกับข้าวเจ้าก่อน แม่เขากินข้าวเหนียว สุดอยากข้าวเจ้า อืม
แล้วก็แหง
มันคือสมใช่ปะ มังเล่นเลย
อะไรนี่สม
อืม ลวกผักสดๆพี่น้องเอ้ย เป็นข้าวมื้อละค่ะ
มันฮ้อน เจ้าบ่อยากเข้า
แมงจุจี
แต่มัน มันบ่กรอบบ่แกรบ
อืม
ไอ้มันนะ
เขาจะบ่แซ่บเพราะแมงจุจีเห็ดกรอบๆเพราะว่า
อืม แมงขนูนทอง เออเออ
เออ แมงขนุนทองพี่น้องคนไปว่าแมงจุจี ก็จุจีทองแล้วแม่
อืม
อืม
อยู่ในใบไม้ มันบ่ได้อยู่ในกิ่งหอก
คอยว่าพิษซะอันนี้แมงขนุนทองเป็นแมงจุจี ขอโทษขออภัย แมงขนุนขนุนทองพี่น้อง
อืม
ข้อยก็ บ่ได้เบิ่งคัก
ในใบขามมันแมงขนุนแดง
อืมอยู่ในไทยสันค่ะ
อืม จะอยู่ต้นอีหยังเขาว่า
คุณ
ต้นโคนมันจะขมต้นยอขม
แมงขนุนทอง
ต้นมะม่วงสิบ่
บ่แม่นแมงจุจี
อืม
sorry sorry
ไม่ใช่ขึ้นมานี่ กระดะ
กินมาแม่
เด้หิวเลย
<laughs> กินเลย
เด็ก อืมหิวอยาก ข้าวก็ปั้นบ่ได้ ของอุ่นนะ อืมมากินนะ
<laughs> กินหน่อยเห็นมากพี่น้อง ไปได้กินข้าวกับแม่ขนุน
บ่มีหยังให้เรากินนะเรา
หิว
ต้มปูต้มปลาให้เรา ปลา
คนได้ก็หิวพี่น้อง
ปลาน้อยก็มีสำสองนี่สำนี่เลยก็น้องเอามาปลานิลน่ะ มักหลายๆนะ
คนได้ก็หิว อืม มีหลายผักอยู่พี่น้องอ่ะ ผักอีหุ่มบ้านนะ เด็ดอ่อนๆ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวมังเล่น
อ่ามันมีอ่ะ
อืม ไม่ค่อยแดด กินตากแดดแต่อิดคือห่ม กินแล้วไปอาบน้ำ
นะ
ไป
เขา
เอาน้ำ
ลงไปเอารถดีกว่า มันมีเกียร์มันเกียร์สามมันบอกมันมีเกียร์มันบอกตัวแดงๆ
อืมหัวนะ
ต้องได้สาบคู่มือ มันบ่อยากเก็บไพ่ สาบกันให้ไกลสองชั่วโมง
อืมฮะ ไปเอาน้ำมากินกันเลยเจ้าเพชร อืม บดอะไรไหม
อืม
อืมเพชรพี่น้องเอ้ย ที่เขามือของจาม ใบบัวบก ตัวนี้เขาปลูกเอาแบบนี้
โอ้ย
มันจะคมปานใดฮะ
โอ้ไปคือมือ
ยอดมันสำปะหลังนี่ข้อยบ่มักปานใดข้อย หากข้อยเด็ดอันนั้นลวกให้แม่ข้อยลงมา ซิมมันก่อนยอดอวบๆ อยู่หลังบ้าน
เอาไอ้ตู้ฉันจะกินเอาตู้ร้านน้ำปุ
ฮะ
เอาไอ้ตู้ฉันจะกิน
เอาปลูกกันนะ อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ผักสลัดก็มียังบ่ทันกินซ้ำ โอ้ ยอดผักสลัด สิลวกเป็นกลางแล้วก็หูดกินเถอะเลย แกงไปสอบมันก็โดนบ่ทันกิน
แกงจะเฮ็ด
อืม ขมหุ่มๆหน่อยหนึ่ง แซ่บ แกงใส่เห็ดปวกยามเห็ดปวก ตะเวนตกดินละ นั่งต้นตะเวนตกดิน อืม อืม เมียนแล้วแหละดอกไม้กะ มีอะไร เออเดี๋ยวอีเพชรกับเออซาวนาแล้วก็อีจอยมาซอย ซื้อตามให้กินแล้วก็ซื้อน้ำให้คนละขวดอะ <laughs>
เก็บละแพร่ผ้าแทนนี่เลย แล้วห้องนอนของแม่จะยุ่งหุ้มเลย
สิเอาธงแทรกมาใส่
เก็บทับ
ไว้ภาพแล้ว
ไปมือ
ยันแต่ธงแทรก
อืมตัวแบบอืมอืม
โอ้ย มาบ่ฮอดอันนั้นบ่ฮอดสามสิบนาที มาไล่เลี่ยกันตำหลังกับอีเพชร อีเพชรก็เอาก็ให้เติมบัตรสามพันแล้วก็ซื้อตำให้กินเด้ซื้อน้ำเป๊ปซี่ให้กินเด้ เลือกได้เดียว ไปเวียกบ่ฮอดชั่วโมง
มันยัง
หือ
ยุงลายพับเมี่ยนใช่ไหมบ่เช็ดเมี่ยน เดี๋ยวผ่านเขาให้เอา
เป็นคนมากินผักซะพี่น้องเอ้ย ทำผักลิบอืม แต่ผักซุปไข่แล้ว
พบตัวคือกัน
เป็นหยัง กินแล้วก็ยืนท้อง ผักหนองข้างล่างหน่อยเดียว เราลองเอาซื้อมาจากตลาด
ฮะ
ผักหนอง
ซื้อไหมคุณอ่ะ
เออ
สองสองจุดห้าพัน
สองทงสิบห้า
อืม
ยังแพงอยู่นะแม่เนาะ ฮะ
ทงสิบพัน
โอ้ขายแพงอยู่ดิ
โอ้ไม่ต้องเวลาหา ว่าดอกกระเจียว ดีใจว่าโอ้บันมาซื้อดอกกระเจียวมากินว่ะอืม
ออกไหม
บันมาบ่แม่นดอกกระเจียวมะขามเป้แนวปะ
อืม
แดงมาเขียวเขียวกับแดง ทุกคนซื้อทงหนึ่งพักก็ผาดผาดบ่แซ่บบ่แซ่บว่ายาเลยบ่ซื้อ
มันฝาดมาซะ
มันให้สุกคัก
อืม คำเทพแล้ว
ไปถามเขาอยู่วัด พวกคำเขาเอาเฮ้ยแบบ คือเห็นเขาขายดอกกระเจียว บ้านเธอโตก็บ่มีดอกกระเจียวแต่พาเขา <laughs> ท่านได้ออกเขาวะ คันออกก็ดอกกระเจียวแดงเหรอ น่าบ่แม่น ตัวมะขามแปร
ฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แน่กดไลค์ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ช่องทิพน้อยร้อยลีลาก็ขอให้โชคขอให้เฮงเด้อ ถึกหวยรวยเบอร์โชคมานำรวย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง